มันก็ไม่ไม่ก็คงไม่ผิดไม่ถูกอะครับแต่ว่าเห็นผมเห็นว่าแต่ละโรงเขาก็เอาตามบริบทของเขาอะแหละว่าบางทีบางโรงเขาครูสังคมเยอะเขาก็ให้ครูสังคมบางโรงครูสังคมบอกว่าโอ้ไม่ไหวแล้ว บางโรงก็บอกว่า เนี่ยทุกเด็กเนี่ยแค่นี้มันรับไม่ไหวละจะเป็นวิชาอีกไม่เอาแล้วเขากลัวเด็กมันจะหนักเนาะบางที่นะเขาบอกเขาก็เอาไป เอาไปกิจกรรมหรือไปแทรกอย่างเงี้ยถ้างั้นถ้ามันตัดเกรดออกมาอีกเกิดตัดผิดตัดถูก <laughs> แล้วก็ เขามาเอาสวทมาวัดอีก เนี่ยการประเมินของมันนะครับร้อยละแปดสิบกิจกรรมหรือว่าค่ะ หรือถ้าเราจะทดลองใช้ ไปก่อนว่ามันโอเคไหมลองสอนดูสักปีก่อนถ้ามันโอเคเราพัฒนาเป็นรายวิชาเพิ่มเติม ก็ให้ครูสังคมแหละสอน <laughs> ก็คือเปิดเป็นชุมนุมสมมุติแนวคิดของผมนะอย่างมปลายมันมันมีว่างหนึ่งคาบมันเป็นชุมนุมอย่างเงี้ย ถ้าเราลองสอนดูก่อน สอนดูก่อนว่าถ้าเด็กมันสนใจประเมินแล้วมันดีมันอะไรปีต่อไปเราก็เปลี่ยนจากชุมนุมเป็นรายวิชาเพิ่มเติม มันก็จะเห็นวิวัฒนาการของหลักสูตร ถ้าสมมุติเราไม่มั่นใจนะว่าถ้าเป็นรายวิชาเราตัดเกรดขึ้นมาเกิดมันไม่ได้ดังเป้าหมายอย่างที่คิดแล้วมันต้องสอบจากข้อสอบกลางด้วยที่สำคัญสพทข้อสอบมาสอบด้วย ผมมองเฉยๆนะว่าการเอาหลักสูตรมาใช้หรือการพัฒนาหลักสูตรมันก็จะมีสเต็ปของมันอยู่ว่าแรกๆเราอาจจะเอาเหมือนกับเอาไปสอนบูรณาการเล็กๆน้อยๆแล้วมาเป็นชุมนุมชุมนุมเสร็จถึงเป็นรายวิชา ครับ ถ้ามปลายเป็นชุมนุมเราก็ขอครูสังคมสอนเนี่ยชุมนุมสามท่านมสี่ท่านหนึ่งมห้าท่านหนึ่งมหกท่านหนึ่งอย่างเงี้ยจะดีไหม เพราะชุมนุมมันมีว่างอยู่แล้วมันไม่ต้องไปเพิ่มไปลดอะไรไงครับตอนนี้ชุมนุมเรามีสองชั่วโมงไงพี่เราก็ให้เด็กเลือกตรงนั้นชั่วโมงหนึ่งแล้วอีกอันหนึ่งเราบังคับ บังคับว่าเป็นชุมนุมเนี้ยเราก็ตั้งชื่อชุมนุมต้านทุจริตอะไรก็ว่าไปครับ
ไม่ว่าจะกรณีไหนคุณครูสังคมต้องเพิ่มทั้งนั้นค่ะ หัวหน้าตัดสินเลยค่ะหัวหน้าหมวดตัดสินเลยค่ะ เพราะว่าถ้าถึงจะเป็นชุมนุมก็ยังครูสังคมอยู่
ใช่ก็ขอครูสังคมอยู่ดีอย่างเงี้ยเพราะว่าโดยโดยเนื้อหาโดยหลักของมันน่ะ
อ่า อ่า
ใช่ไหม
ไอ้ที่ที่ ไอ้ที่ที่ หมวดคิดอย่างเงี้ยไม่รู้ว่า หัวหน้าหมวดจะว่ายังไงนะคะ
ถ้าถ้าเป็นชุมนุมอย่างมปลายเนี่ยถ้ามปลายเป็นชุมนุมใช่ไหมก็ ก็เรียนรวมกันได้ไงครับมสี่ก็ เออก็มันมีสองคาบนะน้องออย
สองคาบ
ชุมนุมนี่คือ
ประเมิน
ครับ
เกณฑ์การตัดสินเนี่ยคือผ่านไม่ผ่านหรือว่าเป็นผลการเรียน
ก็ถ้าเราเป็นรายวิชาก็เป็นผลการเรียนครับ
ไม่ไม่เขาเขาบังคับไหมว่าต้อง
ไม่ไม่บังคับ แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นคือร้อยละแปดสิบภาพรวมทั้งหมดนะ
ถ้าเป็นกิจกรรมให้เป็นผ่านไม่ผ่าน
อ่า ใช่ผ่านไม่ผ่าน แต่ถ้าเป็นรายวิชาเพิ่มเติมบูรณะรายวิชาต้องเป็นเกรดเท่านั้น ต้องเป็นเกรด
แสดงว่า
ตอนนี้ชุมนุมมปลายมีสองคาบเอางี้ไหมเราให้สังเอาเราให้เด็กเลือกตามปกติคาบหนึ่งแล้วอีกคาบหนึ่งก็เลือกหลักสูตรนี้ดู
แล้วมต้นล่ะคะ
มอต้นมอต้นก็มันมีคาบว่างอยู่ <laughs> ก็จะให้
มี
เพิ่ม
วิชา
ไม่ไม่ว่าจะเปิดเป็นเพิ่มเติมวิชาเพิ่มเติมหรือว่าเป็นกิจกรรมไอ้นะข้อสี่เนี่ยนะ
ครับ ครับ
ก็ยังจะมีข้อสอบจากส่วนกลางมาสอบใช่ไหม
มีครับเขาจะต้องตามครับ ครับ ตามตรงเนี้ยเขาจะ คือเราไม่รู้ไงนโยบายแต่เขาเขียนนโยบายเขาเขียนอย่างเงี้ยว่าต้องมีข้อสอบจากสพทเขาจะติดตามโดยข้อสอบสอบปีละครั้ง การใช้หลักสูตร จะสุ่มหรือจะยังไงผมไม่รู้ไงแต่เขาบอกว่าต้องต้องเขาอยากรู้ว่าเอาไปใช้แล้วเด็กมันเกิดแค่ไหนถ้างั้นเขาก็ประเมินหลักสูตรไม่ได้ เหมือนโอเน็ตอ่ะ
ขอขออนุญาตเสนอนะคะ เท่าที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ย คือถ้าในกรณีที่ว่าเปิดเป็นชุมนุมเนาะถ้าเปิดเป็นชุมนุมเนี่ยมันแยกสองเทอมได้เทอมละหนึ่งคาบใช่ไหมคะที่ครูไก่ว่ามีมปลายก็มีหนึ่งคาบ
ครับ ใช่
ทีนี้แต่ถ้าเปิดเป็นชุมนุมเนี่ยยังไงครูสังคมสอนแน่นอน แล้วมสี่มห้ามหกมันต้องเรียนรวมห้องด้วยทั้งทั้งสี่ทับหนึ่งสี่ทับสองก็ต้องมารวมกันในหนึ่งคาบ ไม่เหมือนกับคุณสอนสองห้องรวมกันหนึ่งคาบ ก็คือหนักเป็นสองเท่าเข้าไปใช่ไหมคะ ทีนี้ในส่วนตัวเนี่ยมองอีกอย่างว่า ถ้าไม่งั้นไหนๆสังครูสังคมสอนอยู่แล้ว ก็เปิดชัดเจนไปเลยเป็นรายวิชาเพิ่มเติม ในส่วนที่ถ้าเราเอ่อเขาอาจจะมาติดตามส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงท้ายปีเป็นเทอมสองเพราะฉะนั้นเราก็จัดไปลงเทอมสองภาคเรียนที่สอง
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ส่วนมปลายเนี่ยที่มีรายวิชาเพิ่มเติมสังคม ตัวไหนที่สามารถดึงออกได้ก็ดึงออก แล้วก็เอาไอ้ทุจริตเนี่ยใส่เข้าไปแทน
อันนี้ เข้าไป ได้
แต่มต้นเนี่ยต้องเปิดเพิ่มเพราะมต้นต้องมีเพิ่มเติม ก็คือต้องเพิ่มแค่มต้นเนี่ยค่ะ
ได้เป็นงั้นหมายถึงรายวิชาเพิ่มเติมใช่ไหม
ขอขอเสนอ
ค่ะ
ได้ครับ
อีกแนวทางหนึ่ง คือว่าถ้าจัดเป็นรายวิชาเนี่ยครูสังคมก็จะรับหนักขึ้นมาอีก ทีนี้ถ้าเกิดว่าเอาหนึ่งคาบที่ว่าเรามีสองคาบใช่ไหม เราเอาหนึ่งคาบเนี่ยมาจัดกิจกรรมรวมเลยว่าเป็นกิจกรรมต้านทุจริต วันพฤหัสครูสังคมหรือครูอื่นก็ไปช่วยกันเอานักเรียนทั้งหมดเข้าไปก็คือจะได้ทั้งหมดเลย ทุกคนนักเรียนทุกคนด้วยครูก็จะช่วยด้วย ในวันพฤหัสที่มีว่างคาบหนึ่งอะนะ มันก็ได้นะแบบนี้
มันเป็น
ก็มันมีชุมนุมสองคาบ
ขอขออนุญาต
ก็จัดออกไปคาบ
ขออนุญาตคือ ที่ว่ามปลายมีว่างชุมนุมหนึ่งคาบที่เราบอกว่ามันมัน เราให้เบิ้ลนะคะ
มันไม่พอเบิ้ลไป
มันมันตรงกับลูกเสือมอต้นใช่ไหมคะแล้วทีนี้ครูครูก็ต้องสอนลูกเสือมอต้น ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเปิดไปชุมนุมตรงนั้นให้ครูสังคมสอน
รอดอก็ไม่ได้เรียน
ใช่ใช่เออครูสังคมก็ไม่ได้ลงลูกเสือด้วย
แสดงว่ายังไงก็ต้องเปิด <laughs> สรุปแล้วเพราะว่าทุกอย่างมันบีบมาหมดแล้วล่ะ
ดูแล้วยังไงก็
ครับ ถ้าถ้าถ้าถามว่าทุกถ้าเปิดก็เปิดทั้งมต้นและมปลาย
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับมต้นและมปลายเนาะ
อาจจะเออเปิดเทอมสอง
ก็เทอมเทอมหนึ่งเปิดมต้นเทอมสองเปิดมปลาย
เออแล้วแต่
จะได้ไหมล่ะ จะได้ไหมถ้าอย่างนี้ แต่ถ้าเปิดพร้อมกันทั้งสองอันคาบสอนคุณจะเยอะนะ ใช่ไหม
ใช่
เรารวมห้องหรือเปล่าคะ
ก็ได้ถ้าสมมติครูจะรวมห้องให้ก็จะรวมกรณีพิเศษก็ได้ถ้าเราคุยกันเนาะเอาตรงเนี้ยรวมก็ได้คาบคุณจะได้ไม่เยอะ
คือ
มสี่ห้าหกหรือมหนึ่งถึงมสามมสี่ห้าหกถ้าวิชาเนี้ยรวมห้องไปเลยอย่างนี้ก็ได้
ถ้างั้นก็มสมมติว่ามต้นนะ
คาบสอนครูจะได้ไม่เยอะ
มต้นมต้นเปิดเทอมหนึ่งนะก็รวมห้องใช่ไหมรับผิดชอบคนละชั้นไปเลย
คนละชั้นได้
มปลายเปิดเทอมสองใช่ไหม
ครับ
สองคาบต่อสัปดาห์ใช่ไหม
ครับ
ก็รับคนละชั้นไปเลย
ครับก็จะได้เพิ่มไม่เยอะเนาะอาจารย์เนาะเพิ่มอีกคนละสองคาบ
ก็ก็ครูสังคม
ถ้ามต้นเทอมละสองคาบเองแล้วมมต้นมปลายอาจารย์ก็ไปลดวิชาตัวอื่นออกก็เท่าเดิมอย่างเงี้ย เพียงแต่มต้นแค่นั้นเนาะที่จะต้องเพิ่ม อย่างนี้ได้ไหมครับ
ถ้ารวมห้องเราก็จะเหลือ สองคาบ
แล้วรวมห้องเราจะรวมทั้งหมดหรือจะรวมเฉพาะตรงนี้ก็เราจะคุยกันเรื่องรวมห้องอีกทีในคาบรวมแต่แน่นอนหลักสูตรต้านทุจริตเนี่ยรวมให้อ่ะจะเดี๋ยวจะจัดค่าตรงกันให้ ครับจัดค่าตรงกันให้
เฉพาะเฉพาะวิชานี้นะ
เฉพาะวิชานี้ผมจัดรวมให้ รวมให้กับพละกับอะไรเนาะแต่แต่อันอื่นเนี่ยที่เราคุยกันที่เราจะหารือก็คือมสามเราก็ยังไม่รวมเนาะที่เราจะคุยกันแค่มสองมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยว่าเราจะรวมให้ที่เราคุยกันไว้ก่อน เอาตรงนี้ให้จบก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยไปเรื่องของรวมห้องแต่แต่โอเคว่าหลักสูตรนี้ถ้าเอาตามนี้มต้นจะรวมห้องให้มปลายจะรวมคือจัดค่าไปตรงกันให้แต่มปลายมีวิชาเพิ่มเติมอยู่แล้วเราก็ไปดึงตัวเดิมออกก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับคุณครูทรงรักสรุปนะครับ ตามนี้นะครับมต้นเปิดเทอมหนึ่งมปลายเปิดเทอมสองเนาะ จะเริ่มมต้นก่อนเลยนะครับมหนึ่งใครสอนครับ เดี๋ยวผมจะได้ไปจัดตารางสอนแล้วก็จะจัดรวมให้
มหนึ่งดิฉันสอนก็ได้
ครูทรงรักนะครับมหนึ่งเทอมสองเทอมสอง อ่าต่อไปขอเรื่องเรื่องหลักสูตรต้านทุจริตมีมีอะไรไหมครับ ลองไปสอนดูก่อนนะอาจารย์เนาะถ้าจะใช้ห้องอะไรยังไงก็ถ้ารวมห้องนะห้องมันจะใช้ห้องใหญ่ก็ก็ประสานมานะครับ จะเอาคาบช่วงไหนก็บอกแต่งตรงไปเลยนะ
ครูหมอมสองนะคะ
ครูตูมสองนะครับครูพรสวรรค์มสาม เยอะมสาม ผมให้หัวหน้ากลุ่มสาระกันแล้วกันนะครู ครูออยครับ
เราเราเปิดเป็นวิชาเพิ่มเติมเนาะเพิ่มเติมมหนึ่ง
ติ๊กหรือครูออย หัวหน้าสาระ ฝากเรื่องครูสิริพร
มีมี
อันเดิมนะครับ
ขอ
เอาไปดูด้วยกันครับ
ขอ
ครับ เรามา ลองลองดูด้วยกัน เดี๋ยวขอพิจารณาโครงสร้างรหัสวิชาอะไรเสร็จก็จะได้ไปไปจัดตารางสอนทีนี้เราก็ติดที่ครูพอแล้วครับครู จัดไม่ได้ครับตอนนี้ เพราะว่าเพราะว่าครูพอไม่รู้จะยังไง เด็กก็ถามตารางสอนผมผมก็บอกตอนนี้มันจัดไม่ได้เพราะว่า คือคือคือ วันนั้นที่เท่าที่ได้ทางธุรการประสานไปบอกว่าครูพอจะขอสอนแบบเป็นเป็นวิทยากรพิเศษ แล้วเราก็ยังไม่แน่ใจว่าบ้านปูเขาจะ happy ไหม ถ้าบ้านปูเขา happy เราก็ว่ายังไงก็ต้องดูแล้ว คือครูพอเนี่ยไม่ได้มาตามสพทต้องการเอาว่างั้นเถอะ ถ้าเราจ้างเราก็เทาๆนะครับบอกแค่นั้นแหละ แล้วครูพอเนี่ยตม.